10 สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับความรักนะคะวันนี้วาเลนไทน์นะคะครูเกรซเลยเอาความรู้นะคะที่ทุกคนควรจะได้รู้ว่าการที่เราจะมีความรักเนี่ยค่ะเราจะต้องเข้าใจมุมมองแบบไหนบ้างนะคะเพื่อทำให้คุณอยู่กันได้แบบยืดยาวมากขึ้นนะคะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมโลกนี้มันถึงเป็นอย่างนี้เราจะมีคำถามอยู่เรื่อยนะคะเพราะคนสองคนมาอยู่ด้วยกันน่ะมันจะมีคำถามเพราะว่ามันมาจากที่มาถูกไหมถูกเลี้ยงดูมาคนละแบบนะคะใช้ชีวิตกันมาคนละแบบประสบการณ์ชีวิตคนละแบบทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ยึดหลักสิ่งนี้ไว้นะที่เกรซจะให้10ข้อเนี่ยบางทีก็อาจทำให้ความรักของคุณไม่ราบรื่นนะคะอันแรกนะคะก็คือให้จำไว้ว่าความรักเนี่ยมันไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบนะคะคุณจะไม่ได้คนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างหรอกมนุษย์เนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นกันมากที่สุดเวลาคุณอยู่ด้วยกันคืออะไรรู้ไหมคุณจะเห็นความต่างค่ะคุณจะเห็นข้อเสียของเขาอะไรเงี้ยค่ะคุณจะเห็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมีอยู่ในตัวเองอะไรเงี้ยเราต้องยอมรับอะแล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีใครเหมือนกัน 100% นะคะหรือไม่มีใครจะเป็นอย่างที่เราคิด 100% และไม่มีใคร perfect 100% แม้กระทั่งตัวเราเองเราก็มีข้อบกพร่องถูกไหมคะตัวเราเองเนี่ยเราก็มีสิ่งที่เขาก็จะต้องยอมรับเหมือนกันไม่งั้นเนี่ยคุณสองคนจะอยู่กันยากนะอันนี้เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งนะคะที่ทำให้ความรักของพวกคุณยืนยาวนะข้อที่2ค่ะความรักจะต้องมีความไว้วางใจค่ะทุกคนวันนี้ถ้าเกิดว่าความรักของเรานะเต็มไปด้วยความระแวงสงสัยนะคะหรือไม่มั่นใจในตัวของคู่รักเนี่ยมันทำให้คู่ของเราเนี่ยรู้สึกว่าการอยู่กับเรามันอึดอัดมากเกินไปนะคะหรือว่าเขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้รับเกียรติไม่ได้รับคุณค่า จากคุณมากเพียงพอนะคะจริงๆแล้วบางทีเขาอาจจะทำให้เราสงสัยระแวงอะไรเงี้ยนะคะแต่มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปสงสัยหรือระแวงเขา24ชั่วโมง ถ้าเกิดคุณสงสัยคุณสามารถสอบถามได้นะเราพูดคุยกันได้นะคะแต่อาจจะแบบถามแบบอ้อมๆหน่อยหรือว่ามีศิลปะในการพูดคุยหน่อยอะไรเงี้ยมันจะทำให้คุณอยู่กันได้นานขึ้นนะคะวันนี้ถ้าเกิดเราไม่ไว้วางใจกันอ่ะความอึดอัดมันจะมาครอบงำมากขึ้นเรื่อยๆสมมุติวันนี้คุณจะออกไปหาเพื่อนหน้าปากซอยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันมีการระแวงกันขึ้นมาแล้วเป็นเพื่อนซีอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ะบางทีมันก็อยู่ยากเหมือนกันนะเราก็เรียกว่าการขอพื้นที่ส่วนตัวแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจไปคุยกับเพื่อนแป๊บนึงขอไปเจอหน้าคนที่แบบอยากเจอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องให้กันนะแต่เราก็ต้องรู้ว่าเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีนะคะอันนี้ก็จะต้องยึดหลักศีลธรรมจรรยาทั้งคู่นะข้อที่3ค่ะความรักเนี่ยต้องมีความเคารพซึ่งกันและกันคุณรู้ไหมว่าคู่รักส่วนใหญ่เราห่างหายไปจากสิ่งนี้เนื่องจากอะไรรู้ไหมคะเราไม่เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันอีกต่อไปแล้วเรารู้สึกว่าอีกคนนึงคือของตายในความสัมพันธ์จะพูดจะจาอะไรก็ดูแบบห่างเหินดูแบบว่าไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอาการทั้งหมดนะคะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน้ำเสียงของเราอาการแสดงท่าทางอะไรของเราเนี่ยคนที่เขาดิวอยู่อ่ะเขารู้หมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพอเขาได้รับพลังงานแบบนี้เขาก็อยากจะส่งพลังงานแบบนั้นกลับไปเหมือนกันแล้วกลายเป็นว่าคุณสองคนก็แบบต่างคนต่างส่งอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ดีหรอกมันเป็นความรักที่ไม่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุด แต่บอกว่าให้ทั้งสองคนนะคะเปลี่ยนนึกออกไหมเขาเรียกว่าเปลี่ยนการสื่อสารให้มีความละมุนละม่อมมากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะเราอย่าตึงกันจนเกินไปอย่างหลายๆคู่ที่เจออยู่ตอนนี้นะคะแฟนเราหมดความเคารพเราเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำให้เราเห็นเลยคือเขาจะพูดจากับเราแบบฟังไม่ได้เลยหรืออาจจะแบบไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อยให้เวลาหรือว่าพูดคำถามคำตอบคำอะไรเงี้ยค่ะหรือจะเป็นแนวแบบไม่ค่อยให้เกียรติเราแล้วไม่กลัวที่จะสูญเสียเราแล้วนะคะอันนี้คือการที่คนคนหนึ่งอ่ะไม่รู้สึกเคารพต่อคุณนะคะหรือว่าไม่อยากมี something อะไรด้วยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลเหมือนกันนะคนเนี่ยเวลาไม่เคารพกันเนี่ยเรื่องแบบนั้นก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่าจะต้องการสักเท่าไหร่ทีนี้ใครที่อยากจะได้นะคะเกี่ยวกับจิตวิทยาในการทำให้คนเคารพคุณนะก็สามารถเข้ามาเรียนในคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคอร์สนั้นครูเกตก็สอนให้คุณเนี่ยวางตัวเองวาง position ให้อยู่เหนือทุกความสัมพันธ์นะคะจริงๆสำคัญมากเรื่องของความรักนะคะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องสร้างความเคารพให้เกิดขึ้นให้ได้นะเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะค่อยๆดิ่งลงค่ะคนเนี่ยจะไม่เห็นคุณค่าเรามากขึ้นเรื่อยๆลองไปลงเรียนคอร์สนี้ดูนะคะตอนนี้ครูเกตก็ยังให้โปรอยู่เพียง 1,390 เนาะต่อแอดมินไปตามช่องทางที่ครูเกตให้ไว้ท้ายคลิปอ่ะข้อต่อมานะคะความรักเนี่ยเป็นเรื่องของการสื่อสารนะทุกคนคุณรู้ไหมว่าหนึ่งในสาเหตุหลักของการเลิกลานะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะจากทั่วโลกเนี่ยเรื่องการสื่อสารเป็นเรื่องที่อยู่ในอันดับ 1-3 เลยนะคะคือด้วยความที่มนุษย์อ่ะมีอีโก้เราทุกคนอ่ะจะมีอีโก้เยอะน้อยเนี่ยต่างกันบางทีเนี่ยเราก็อยากจะสื่อสารในแบบดีๆนั่นแหละแต่พอเรามีอารมณ์เข้ามาเนี่ยค่ะอีโก้มันก็มาถูกไหมคะทีนี้สิ่งที่เราสื่อสารไปบางทีมันเป็นคนละอย่างกับที่เราต้องการสื่อสารจริงๆคนที่รับสารจากเราก็เข้าใจผิดถูกไหมคะบางทีเราหายโกรธเขาแล้วแต่เราก็ยังมีแบบอาการแบบอึดอึดอัดอัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ่านจากอาการของเราก็คงคิดว่ายังไม่หายโกรธอีกเหรอฉันอุตส่าห์ง้อขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบเธอง้อนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวฉันก็หายแล้วอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าอีกคนนึงหันหลังไปเลย <laughs> ไม่สนใจอะไรเงี้ยคิดว่าง้อไม่สำเร็จคือการสื่อสารสำคัญมากนะคะหรือการบอกว่าตัวเองรู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้ก็สำคัญเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะการเงียบอ่ะมันจะทำให้คุณสองคนต่างคนต่างเดามนุษย์เราเนี่ยเวลามีปัญหากันอ่ะไม่มีใครเดาเป็นเรื่องดีหรอกค่ะเราจะเดาไปในทางลบซะมากกว่าเพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เราไม่ได้ถูกฝึกให้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ยค่อนข้างจะได้รับการฝึกน้อยเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเราอยู่ในโลกของข่าวสารโซเชียลซึ่งดราม่าขายดีถูกไหมทีนี้พอเราบริโภคข้อมูลแบบนี้เยอะๆเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาที่เราจะซึมซับนะคะด้วย negative อยู่แล้วเพราะฉะนั้น พอมาเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันเธอเงียบใช่ไหมอ๋อเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะเราคิดลบดิ่งหมดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นสื่อสารกันเยอะๆนะคะแล้วเวลาสื่อสารข้อสำคัญก็คือคุณต้องยึดหลักเนาะ mindset ตั้งต้นไว้เลยว่าคุณจะสื่อสารพูดคุยกับคนคนนี้ด้วยความรักแล้วก็เมตตานะคะคำพูดของคุณเนี่ยมันจะออกมาคนละแบบกันนะกับอารมณ์ที่แบบขุ่นเคืองหรือว่าไม่สบายใจข้อที่5ความรักเป็นเรื่องของการให้อิสระต่อกันไม่ใช่ว่าเป็นการควบคุมต่อกันคืออิสระเราให้ในพื้นที่ที่แบบเขาเรียกว่าต่างคนต่างก็ต้องให้อะเพราะว่าอิสระเนี่ยหรือเขาเรียกว่าความห่างสักนิดนึงอะมันจะทำให้คุณสองคนคิดถึงกันบางทีสักชั่วโมงนึงก็ได้ห่างกันหรือ2ชั่วโมงก็ได้อย่างน้อยเนี่ยห่างกันไม่ต้องเห็นหน้ากันหรืออะไรกันมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่รักกันนะคะการห่างกันเนี่ยมันอาจจะแบบไปนั่งอ่านหนังสือคนเดียวเงียบๆไปนั่งตกปลาเงียบๆไปนั่งอยู่กับน้องแมวเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะแบบไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เราควรจะมีโมเมนต์นั้นนะเป็นอิสระจากกันไม่ใช่ว่าฉันจะไปเล่นกับน้องแมวแป๊บนึงก็ต้องไป control ต้องไปยุ่มย่ามตลอดเวลามันรู้สึกอึดอัดมากเกินไปหรือบางทีฉันอยากจะไปตกปลาชิลๆนั่งอยู่คนเดียวก็จะมีอีกคนนึงติดสอยห้อยตามไปตลอดเวลาครูก็ว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องเบื่อกันเพราะฉะนั้นเราให้อิสระกันนิดนึงนะคะความห่างเนี่ยคุณจำไว้นะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยู่กันได้ยาวนานมากขึ้นหลายคนอ่ะเราคิดแบบตื้นๆอาจจะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวถ้าห่างไปเดี๋ยวมันก็ไปมีคนใหม่สิครูอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยความห่างแค่1ชั่วโมง2ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันทำให้เขาอ่ะเขาเรียกว่าผุดขึ้นในความรู้สึกคิดถึงคุณขึ้นมาอาจจะคิดถึงว่าเมื่อเช้าคุยอะไรกันหรือเอ๊ะเมื่อวานเขาพูดกับเราแบบนี้คืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีให้เกิดความรู้สึกนึกถึงนึกออกไหมแต่พอคุณอยู่ติดกันตลอดเวลาจะไปนึกถึงตอนไหนก็หันมาก็เจอ <laughs> อันเนี้ยเขาเรียกการบริหารเสน่ห์นะครูเกตเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่อยู่กันจนแบบ 80-90 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนคู่เลยนะคะเคล็ดลับของเขานะคือการมีระยะห่างอย่างน้อยๆอ่ะวันหนึ่งอ่ะชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ย2ชั่วโมงส่วนคนที่ต่างคนต่างไปทำงานอันนั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่แต่จริงๆเวลาคุณมาอยู่ด้วยกันนะคะตกเย็นมาอยู่ด้วยกันหรือเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ไปหาเพื่อนบ้างนะคะสัก1ชั่วโมงไปนั่งทานกาแฟอะไรกับเพื่อนบ้างเราไม่จำเป็นต้องตัวติดกันตลอดเวลาเพราะจริงๆการไปมีสังคมบ้างอ่ะมันทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นข้อที่6ค่ะความรักต้องมีความอดทนหลายคู่นะเราพังไม่เหลือเป็นแบบชิ้นดีเลยเกิดจากการที่เราทนไม่ได้นะคะเราไม่ได้ถูกฝึกหรือถูกเลี้ยงมาให้ทนกับใครจริงไหมพ่อแม่ฉันยังไม่เคยว่าฉันเลยอะอะไรเงี้ยญาติฉันคนที่เลี้ยงฉันมายังไม่เคยว่าฉันเลยเธอเป็นใครอะมาพูดว่าฉันมีข้อเสียอย่างนั้นอย่างนี้อะไร ทนไม่ได้นะคะก็เลิกลากันไปหลายคู่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมีคู่อีกครั้งหนึ่งหรือเรากำลังมองหาใครสักคนหนึ่งที่จะเป็นคู่ชีวิตของเราเราจะหนีไม่พ้นนะคะต่อการที่เราจะต้องทนกับอะไรบางอย่างนะคะเสมอนะไม่ใช่ว่ามันจะแบบสวยหรูไปซะทุกอย่างมันรู้ว่าคนเรามันไม่ได้ perfect ขนาดนั้นคุณอาจจะทนไม่ได้ที่แบบเขาเข้าห้องมาแล้วแบบเป็นคนที่ไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยบางคนนอนแบบว่าโอ้เสียงดังจังเลยนอนกรนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ มันจะมีบางสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้โหฉันไม่เคยเจอเนาะซึ่งตอนที่เราเป็นแฟนกันบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านั้นเลยบางคนทานข้าวเสร็จไม่เคยล้างจานอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณก็อาจจะต้องทนถ้าเกิดคุณก็ไม่ได้ถูกฝึกมาให้เป็นคนที่ต้องล้างจานให้ใครเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ต้องเตรียมนะเตรียมใจรับว่ามันจะมีสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึงให้เราต้องได้ทนอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นเรื่องที่เป็นเล็กน้อยอะค่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดที่แบบมันจะต้องเป็นรักพังอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้การพูดคุยดีๆกันนะคะหรืออาจจะวางเฉยก็ได้หรือสมมติเขาไม่ล้างจานอาจจะล้างเองก็ได้อะไรเงี้ยแต่เธอต้องทำหน้าที่รดน้ำต้นไม้ทั้งหมดนะอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบต้นไม้เยอะก็ว่ากันไปนะคะก็แบ่งหน้าที่กันทำไม่จำเป็นว่าเราจะทำอะไรให้กันไม่ได้เลยเราสามารถทำอะไรให้กันได้นะอาจจะหยิบน้ำให้กันมาดื่มอย่างเงี้ยอ่ะฉันเป็นคนหยิบน้ำให้เธอทุกวันก็ได้ฉันเป็นคนที่ หยิบเสื้อผ้ามาให้เธอทุกวันก็ได้อะไรเงี้ยค่ะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะต้องปล่อยผ่านข้อที่7ความรักจะต้องมีความเข้าใจค่ะวันนี้นะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบเห็นใจใครไม่เป็นเลย หรือว่าฉันไม่รู้อ่ะฉันจะเอาแต่เรื่องของฉันฉันจะรับฟังแต่เรื่องของฉันอย่างเดียวอะไรเงี้ยเรื่องของเธอก็ปัญหาของเธอสิอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเราพอมีคู่เราอาจจะใช้ชีวิตด้วยกันลำบากคือความรักเนี่ยพอมาอยู่เป็นคู่กันปุ๊บเนี่ยการนั่งฟังเขาแบบนิ่งๆเฉยๆแล้วมองเขาด้วยความเห็นใจอ่ะคุณรู้ไหมว่าอันนั้นอ่ะทำให้ความรักของพวกคุณยืนยาวมากเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะเรามักจะฟังแล้วเราก็เถียงเลยฟังแล้วเราก็เสนอแนะให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยบางคนเขามานั่งคุยกับเราอะค่ะเขามาเพื่อระบายเขามาเพื่อแบบอยากจะเล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องการคำแนะนำเยอะแยะนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามีภรรยาแฟนนะอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะคะหรือเป็นญาติของเราก็ได้ที่มานั่งพูดมานั่งคุยกับเราเนี่ยเพื่อระบายแค่นั้นเองไม่ต้องการคำแนะนำอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของคนตรงนี้ด้วยโอเคไหมข้อที่8นะคะความรักไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงคนอื่นหลายคนนะเรามีความรักเนี่ยเรามักอยากจะเปลี่ยนให้เขาเป็นอย่างที่เราคิดหมดเลยเราอยากจะบงการเขาหมดเลยอ่ะเปลี่ยนแบบว่าให้เขาแบบเป็นอะไรที่ลอกคราบมาเลยเป็นคนใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะเหนื่อยมากนะเพราะแม้กระทั่งตัวเราเองอ่ะบางทีเรายังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนให้มันตรงกับใจเขาเลยนะคะแล้วเราก็ฉันก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยนฉันอึดอัด <laughs> ถูกไหมในมุมมองของเขาเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนหรอกค่ะแต่วิธีการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการเนี่ยต้องใช้หลักของการโน้มน้าวใจไม่ใช่ไปบอกว่าให้เขาเปลี่ยนอย่างนั้นให้เขาเปลี่ยนอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีมนุษย์คนไหนยอมรับแนวคิดที่ว่ามาบงการมาเป็นแบบคำสั่ง1 2 3 4อะไรเงี้ยเขาจะโอนอ่อนผ่อนตามเราก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณคือพวกเดียวกันนะคะและวิธีที่คุณจะเป็นพวกเดียวกันก็คือคุณต้องโน้มน้าวใจค่ะคุณต้องชื่นชมเขาโอเคไหมข้อที่9นะคะความรักเป็นเรื่องของความรับผิดชอบอันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะทำให้หลายคนนี่แบบพังก็มีอยู่กันได้แบบยืดยาวก็มีนะคะเอาคุณยกตัวอย่างสมมุติครอบครัวของคุณมีค่าใช้จ่ายเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่าบ้านค่ารถค่าเทอมลูกค่ากินค่าอาหารค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่อนนั่นผ่อนนี่ถ้าในคนคนหนึ่งระหว่างคู่กันเนี่ยมีคนคนหนึ่งที่ไม่แสดงความรับผิดชอบนึกอยากจะใช้อะไรก็ใช้ไม่สนหรอกว่าพรุ่งนี้จะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วเนี่ยงอแงจะซื้อนั่นซื้อนี่จะเอาให้ได้อะไรเงี้ยคุณคิดว่าคู่เนี่ยจะอยู่กันได้ไหมอยู่ได้แต่ทนแต่เหนื่อยแต่รู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากเลิกถูกไหมคะเห็นไหมมันก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นน่ะเราทั้งสองคนต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบพอเราเป็นคู่กันปุ๊บเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เฉพาะของตัวเองแต่มันต้องเป็นคู่ชีวิตนะคะเป็นเรื่องของครอบครัวก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยดูก่อนซิว่าค่าใช้จ่ายหลักในบ้านเนี่ยเราจัดการเรียบร้อยหรือยังแล้วเรามีเหลือเก็บหรือยังบางครั้งก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานเหมือนกันนะเพื่อทำให้ครอบครัวมันสามารถที่จะเดินต่อไปได้แต่คนที่ใช้ชีวิตตามใจตัวเองขาดวินัยนะคะส่วนใหญ่ชีวิตเราจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จข้อที่10ค่ะข้อนี้สำคัญมากเลยความรักเนี่ยคุณจะต้องรู้จักการรักตัวเองให้เป็นรู้แล้วก็ทำให้เป็นด้วยครูเกยกตัวอย่างให้นะคะสมมุติว่าคุณมีงานวันศุกร์เนี่ยคุณมีประชุมด่วนอาจจะแบบครึ่งวันหลังแล้วเป็นเรื่องที่ต้องแบบเกี่ยวกับรายได้ของที่ทำงานคุณอะยอดเยอะๆอะไรเงี้ยจู่ๆแฟนบอกว่าวันศุกร์เนี่ยคุณลาครึ่งวันได้ไหมไปเป็นเพื่อนผมที่นั่นหน่อยอะไรเงี้ยผมอยากให้คุณไปด้วยอะผมรู้สึกว่าคุณไปแล้วผมสบายใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเลือกที่จะไปอ่ะงานเราพังงานเราเสียแล้วก็อาจจะเป็นงานที่ไม่มีใครทำแทนเราได้คนที่รักตัวเองจะกล้าที่จะบอกกับแฟนเราว่าเธอถ้าเราไปครั้งเนี้ยงานเราพังเลยนะรายได้เราหายกันไปเลยนะถ้าแฟนเขาเป็นคนที่เข้าใจเราแล้วเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าเป็นคนที่รักเป็นนะคะมีปัญญาในความรักเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาคาดคั้นให้คุณไปเขาหรอกทั้งที่คุณเนี่ยติดงานนึกออกปะเนี่ยอันเนี้ยเราสตาร์ทจากการรักตัวเองก่อนทีเนี้ยพออีกคนนึงเขาฟังว่าเฮ้ยตัวเรามีอะไรต้องทำเขาไม่ได้เลือกที่จะมากับฉันนะอะไรเงี้ยเขาเลือกงานคนคนนั้นนะเขาจะรู้สึกเคารพคุณมากขึ้นเขาจะรู้แล้วว่าเวลางานไม่ใช่ว่าจะนึกหนีบเราไปตอนไหนก็ได้อันนี้เป็นการสร้างความเคารพในความสัมพันธ์เรื่องไหนที่คุณเดือดร้อนเรื่องไหนที่มันกระทบกับชีวิตของคุณมากๆเนี่ยค่ะเราจะต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่จะยืนหยัดว่าเฮ้ยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมสุดท้ายแล้วอะค่ะคนเนี่ยเขาจะเลือกคู่ชีวิตหรือเลือกอยู่กับคนที่อยู่รอดนะคะพอสมมติคุณไปตามใจเขามากๆจนงานคุณพังจนรายได้คุณหายจนตัวคุณไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ24ชั่วโมงฉัน ให้เธอหมดเลย คนที่ได้คุณค่า คนที่ได้พัฒนาตัวเองคือใครคะ คือเขา คนที่ได้ทุกอย่างคือเขา แต่ตัวเราหดหายไปเรื่อยๆ ตัวเราเนี่ยไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้ดูแลตัวเอง ก็ค่อยๆ <laughs> ดูไม่ได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยอันนี้เห็นไหมสุดท้ายแล้วบางทีการไป treat เขา 24 ชั่วโมงเลยเนี่ยดูแลเขาตลอดเวลาเลยเนี่ยก็ทำให้เขาไม่ได้เลือกเรา เพราะเขาหันมาปุ๊บโอ้เธอไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเลย เพราะฉะนั้นจงเลือกที่จะรักตัวเองก่อน เพราะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนาะคนจะเลือกเราเมื่อเห็นเรารักและก็เห็นคุณค่าของตัวเอง ทั้งหมด 10 ข้อนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะ เวลาเรามีความรักนะคะก็จะทำให้เรามีความสุขกับความรักมากขึ้น จะทำให้เราเป็นคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์มากขึ้นด้วยนะคะโอเคนะคะ อย่าลืมแบ่งปันความรู้นี้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะ Happy Valentine ค่ะทุกคน